ค่ะก็อย่างที่เลิฟบอกตลอดนะคะว่าการได้รับบทเป็นซันมันทำให้เลิฟเป็นคนที่ดีขึ้นช่วงแรกๆเลิฟก็คุยกับพี่ฝนบ่อยมากว่าแบบเลิฟจะสื่อสารออกมายังไงเลิฟสามารถทำยังไงให้พลังมันออกมาโดยที่แบบเราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรแบบ push มันออกมาขนาดนั้นแต่เราเปล่งประกายจากตัวเราข้างในจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ฝนแล้วก็ทีมมากๆเลยแล้วก็ทีมหลังบ้านทุกๆคนเลยค่ะว่าแบบช่วยเลิฟให้ตัวซันเปล่งประกายออกมาได้ขนาดนี้เรารู้สึกว่าตัวซันให้อะไรกับเลิฟเยอะมากๆเรารู้สึกว่าซันเป็นคนที่มอบความรักให้กับคนอื่นเสมอแล้วก็รักตัวซันเองด้วยค่ะรู้สึกว่ามันเป็นมวลความรักที่เรารักทุกๆคนแล้วเราก็อยากให้ทุกคนดีขึ้นโดยเฉพาะแบบองศาที่แบบเราเราแบบว่า cheer up เขาตลอดเวลาเราอยากให้เขาแบบมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วพลังนั้นมันก็ส่งไปหาองศาจริงๆก็รู้สึกว่าอยากมีซันในชีวิตจริงเหมือนกันค่ะแล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าทุกคนมีซันในชีวิตจริงหรือว่าเราเองเป็นซันในชีวิตจริงมันก็น่าจะดีมากๆเหมือนกันค่ะก็ขอบคุณพี่ฝนค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็ขอบโอเคที่สำคัญก็คือขอบคุณพี่มิวที่แบบเป็น partner ที่ดีมากๆ
หนูขอทำสมาธิแป๊บนึงนะ ก็ก่อนอื่นก็อยากขอบคุณผู้ใหญ่ที่แบบว่า ให้ให้โอกาสพวกเราทุกคนได้มาเจอกัน ขอบคุณ <laughs> พี่ฝนทุกคนถูกขัดเกลาขอบคุณพี่ฝนที่ทุบตีให้มิวเป็นองศา
ทุบตีที่นี้คือทุบตีจริงๆ
ทุบตีให้มิวให้มิวเป็นองศา ขอบคุณที่ทุบตีดึงสติไอ้มิวพรรษาให้เป็นองศาได้ ดีใจมากค่ะ แล้วก็หนูเชื่อว่า หนูอะหนูเห็นดีกว่า หนูเห็นหลายๆคนทวิตเอ้ย X <laughs> แล้วทุกคนก็รู้ว่าหนูส่องเก่งมาก มันมีหลายๆคนที่เป็นเหมือนบางตัวละครในเรื่องนี้ ก็มันทำให้หนูคิดว่าดีจัง ดีจังนักเขียน ดีจังผู้กำกับ ที่ทำให้แบบหลายๆคนได้มองเห็นตัวเองในรูปแบบนักแสดงหรือตัวละครที่เป็นเรื่องเล่า อาจจะเป็นหลายๆอย่างที่ทำให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจ กล้ามากขึ้น สู้กับบางสิ่งบางอย่างมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น ใช่ไหม ขอบคุณทีมงานทุกคน ที่จำหนูได้ <laughs> หนูอาจจะสร้างวีรกรรมมาเยอะหน่อยจนทีมงานก็จำหนูได้ ขอบคุณทีมงานที่ support หนู ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วม และ support กับเรื่องนี้ ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียง หนูหวังว่า เรื่องนี้จะอยู่ในใจทุกคน เพราะว่านักแสดงทุกคน ทีมงาน ทุกคนเบื้องหลัง ทุกคนเต็มที่กับมันมากๆ และนี่คือผลตอบรับไงคะ
พวกเราแบบ
ก็ขอพูดอีกนิดนึงนะคะว่า ขอบคุณที่เป็น partner ใช่ไหม ในฐานะองศา ขอบคุณที่
ลงพื้นมนุษย์
บอกเลยว่า shot feel เก่งมาก โอเค โอเค เดี๋ยวค่อยไปเติม <laughs> ก็ขอบคุณที่ซันให้โอกาสองศาเข้าไปอยู่ในวงโคจร ขอบคุณทุกตัวละครที่เต็มที่ และทุกคนเหมาะและสมควรที่จะเป็นตัวละครนั้นๆ ทุกคนเก่งมากค่ะ ขอบคุณทุกคนจริงๆ ขอบคุณพี่ฝน ขอบคุณทีมงานทุกคนเลย
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอบคุณพี่ถา จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วก็พี่ออฟที่ให้โอกาสพวกเราทุกคนได้มาอยู่ในจุดนี้นะคะ พวกเรารู้สึกขอบคุณแบบมันมันไม่มีอะไรที่แบบสามารถพูดได้มากกว่าขอบคุณค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะที่อยู่กับพวกเราจนถึงทุกวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีพวกคุณก็ไม่มีพวกเราแล้วเราก็ไม่สามารถแบบ
ใช่
ได้มาได้ขนาดนี้ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
ใช่ทางบ้านด้วยนะคะ เขามาที่นี่แล้วก็ทางบ้านค่ะ
ใช่ ทั้งในโรงแล้วก็ทางบ้านแล้วก็ inter fan ด้วยนะคะ
กำลังใจเต็มที่มากวันเนี้ย
ครับ ตอนนี้ก็เป็นความรู้